สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีผู้ปกครองและนักเรียนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์อนุบาลหนึ่งโรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดวังพระอารามหลวงค่ะ ค่ะ มาเจอคุณครูปามและครูนากันอีกแล้วนะคะในเช้าวันใหม่ สำหรับวันนี้เด็กๆเรียนหนังสือวิชาภาษาไทย อ่า มาเตรียมหนังสือกันเลยค่ะ
อ่าหนังสือที่เราต้องใช้คือหนังสือวิชาภาษาไทย
อ่า
อุปกรณ์ที่เราต้องใช้มีอะไรบ้างคะคุณครูปาม
ก็มีดินสอ มีสี อ่า แล้วก็มียางลบ อ่า
อ่ะเด็กๆเปิดหนังสือหน้าหน้าที่สิบเลยนะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ
อ่า
วันนี้เส้นอะไรคะคุณครูปามที่เราจะเขียนตามเส้นประ
วันนี้เป็นเส้นโค้งคว่ำค่ะสำหรับวันนี้เด็กๆเขียนเส้นโค้งคว่ำจากซ้ายไปขวา
อ่า
ตามรอยเส้นประนะคะ อ่า มาดูเส้นที่หนึ่งกันเลยค่ะ อ่า เด็กๆจับดินสอเป็นปากนกกระจิบหรือว่าจระเข้นะคะ
ให้เด็กๆลากจากจุดวงกลมไปหาลูกศรนะคะ
อ่า ลากเส้นช้าๆนะคะลูก จะได้เส้นที่ชัดๆ อ่า ใจเย็นๆ เวลาลูกลาก ลูกลากช้าๆ อ่า จากซ้ายไปขวา จากซ้ายแล้วก็ไปขวา อ่า จากซ้ายแล้วก็ไปขวา ต่อไปจะเป็นตัวลอยนะคะ จะไม่มีเส้นนะคะลูก ลูกเขียนช้าๆนะคะ ไม่มีเส้นแล้วนะคะ อ่า อ่า ลูกเขียนเส้นจนเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เมื่อลูกเขียนเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว ลูกก็ระบายสีได้นะคะ อ่ะรูปวันนี้เป็นรูปอะไรเอ่ย
รูป
เป็น เป็นอุโมงค์ไหมคุณครูนะเป็นอุโมงค์
ใช่ค่ะอุโมงค์ทำมาจากอิฐเลยค่ะครูปามต่อกันแล้วก็เป็นอุโมงค์ให้เด็กๆระบายสีนะคะให้สวยงามเลยนะคะ
อ่า เสร็จกันแล้วยังคะ อ่า เด็กๆเขียนช้าๆนะคะ ลูกใจเย็นๆ ก็จะได้เส้นที่สวยงาม ลูกๆอย่าเพิ่งเบื่อกันนะคะ การเขียนลากเส้นเป็นการฝึกกล้ามเนื้อมือนะคะ อ่า เขียนช้าๆใจเย็นๆ แล้วลูกก็จะได้เส้นที่สวยงาม ต่อไปลูกก็ได้เขียนเป็นตัวอักษรได้ที่สวยงามนะคะ อ่ะ สำหรับวันนี้ก็จบการเรียนการสอนวิชาภาษาไทยแล้วค่ะ เจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าคุณครูปามและคุณนาลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย